ใหม่แล้วนะ
คนเห็นไหม ครับพี่น้องครับ จะกรอบจะหวานจะนัวให้พี่น้องครับ พี่น้องครับ
เบิ่งค่อย
จะไปไหนกันเนาะ ลวกแล้วเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ทอดดูกหมูหอมๆครับ ใส่พริกไทย ใส่ซอสหอยพี่น้อง ผงชูรส เกลือ น้ำปลา หอมหลายพี่น้องครับ เช้าๆครับ กินใส่อากาศหนาวๆกับข้าวเหนียวร้อนๆ จะแซ่บหลายพี่น้องครับ นี่นะครับ โอ้ย จะนัวให้พี่น้องครับ นัวจะนัว แซ่บให้ โอ้ย นะครับ ตักขึ้นมาใส่จานแล้วพี่น้องครับ คอยตักขึ้นมาครับ ครับ ตักไปเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย สามชิ้นพี่น้องครับ ถ้าได้สุกอยู่ครับ มันแห้งจักหน่อย มันหอมเข้าที่เข้าทางกันพี่น้องครับ มันสิกินได้พี่น้องครับ แซ่บให้ โอ้ ครับ ตักขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ พี่น้องครับ ขึ้นมาแล้ว พี่น้องครับ โอ้ย แซ่บเลยครับพี่น้องครับ ตึกทอดเนื้อเลยครับ พี่น้องครับ ผมก็ทอดดูกหมูหอมๆพี่น้องครับ แล้วมาตำบักแตง กินแซ่บๆครับ อากาศเย็นๆ กินแซ่บๆ เพราะข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ ตำบักแตง ตำพริกโขลกพริกดักโป๊กป๊อกป๊อก อุ้ย เสียงพี่น้องครับ เสียงตำครับ ดังม่วนๆพี่น้องครับ แซ่บได้ให้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่ง ผมก็ฝาไปเชียร์ใส่น้ำแล้วครับ แดงจึ่งครึ่งดีๆครับ เชียร์ครับ ใส่เบิดเลยพี่น้อง เชียร์ มาเด้อพี่น้องครับ มากินตำบักแตงนำกันครับ ครับ บักเชียร์ พวง บักเชียร์ เชียร์อยู่นาบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับ นาวกับบักนาว ปีนี้ดกหลายปีนี้ครับ บักนาวครับ อยู่สวนอยู่ข้างฮั้ว เฮือนไผก็มีบักเต็มเฮือนเต็มซานอยู่พี่น้อง
แม่นอยู่บ่ อยู่ไส
บักนาวครับ หลายที่ให้
อยู่ไส
อยู่นาเด้ อยู่ข้างเล้าข้างคอกงัวเด้
อยู่หม่องใด ไปเห็นแล้วติ
เห็นอยู่
ฮะ
เต็มอยู่พี่น้องครับ บักนาว จะเปรี้ยวเลยดีให้พี่น้องครับนะ ใส่บักนาว ใส่บักเขือ เชียพวงพี่น้องครับ มันเกิดจากน้ำคูสาครับ มันแท้คูสาพี่น้องครับ พวงแดงจึ่งครึ่งดีดีพี่น้อง นี่นะครับ ใส่น้ำตาลน้ำจักหน่อยพี่น้องครับ ใส่ผงชูรสนำช้อนใหญ่หนึ่งพี่น้อง ช้อนบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ผงชูรสใส่เต็มเลยครับ ผงชูรสกับน้ำตาลครับ ปลาแดกใส่อีกแหน่ ปลาแดกไหม ปลาแดกมันบ่นั่น ใส่บ่พอ ปลาแดกมันบ่นั่น ปลาแดกลงนำพี่น้อง คนนี้ก็สิยั่วลงพี่น้องครับ โอ้ย น้ำลายแตกพัวเลย อยู่ยะอยู่ยะเลยพี่น้องครับ เบิ่งเลยครับ ผงชูรส น้ำตาล ปลาแดก ขวดบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับ ขวดละ 25 ผมก็มายำบักแตงช้างบ้านเฮาพี่น้องครับ บักแตงช้าง บักแตงจริง แตงช้าง แตงกวา มันเป็นชิ้นงามๆ พอคำนะพี่น้องครับ ครับ อู้ พี่น้องครับ แซ่บเลยครับ มุมนี้พี่น้องครับ แตงเฮาก็ใหม่ๆ พี่น้องครับ นวลขาวจึ่งขึ่งดีๆ ครับ นวลมันครับ หวานๆ ใช่แล้วครับ ตำแล้วน้ำก็หลายเลยพี่น้องครับ ซดน้ำมันกินก็แซ่บพี่น้อง ครับ ใส่สองหน่วยเลยพี่น้อง แตงตำครกใหญ่หนึ่งละ กะว่าสิให้พี่น้องมากินนำกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้มากินนำกันหลายคนจั่งแซ่บครับ ตำบักแตงกับทอดดูกหมูแซ่บๆ พี่น้องครับ อากาศเย็นๆ กินผ่าแดดพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องครับ โอ้ย แซ่บเลยให้พี่น้องครับ ผมก็มาตำแล้วพี่น้อง พี่น้อง เสียงตำดอก โอ้ย สัวซะสัวซะดีให้พี่น้อง เสียงตำแบบนี้ครับ ครับเดี๋ยวพี่น้อง น้ำนัว น้ำเค็ม น้ำมัน น้ำปลาแดก หอมห่วยๆ ขึ้นมาพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วนะครับ น้ำลายแตกออกเลยพี่น้องครับ แซ่บหลาย มา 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 มาเด้อพี่น้องครับ มากินนำกันครับ ตำบักแตงกินเช้ากับกระดูกหมู ทอดดูกหมูแซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับ อุ้ย ป๊าด พี่น้องครับ เออ จั่ว แซ่บไหม นี่ซิมไปหน่วยหนึ่งพี่น้องครับ แซ่บเลยให้
ใส่หยังอีก